อ่าสวัสดีทุกคน ค่อยๆ เริ่มเข้ามานะแล้วก็ จะได้ พร้อมกันทั้งสิบสองราศีวันนี้ ขอเสียงคนทั้งสิบสองราศีได้ไหม เราจะมา วางแผน ชีวิตกันดีกว่า ดีไหมวางแผนชีวิต ทั้งสิบสองราศีเลย ราศีอะไรมาแล้วให้พิมพ์ราศีของตัวเองขึ้นมาก่อนนะ คือพอเรามีโอกาสมาเจอกันอย่างนี้ ต้องขออภัยที่ว่าไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆนะ นานๆมาเจอกันทีนะดังนั้น <laughs> วันนี้ราศีไหนอยากจะถามเนี่ย ถามให้เต็มที่เลย ถามให้เต็มที่เลย เพราะว่านานทีปีหนมาเจอกันเนาะ โอเค เอ้า พิมพ์ราศีตัวเองนะพวกเราเพราะว่า อาจารย์จะไล่เรียงให้ว่า ช่วงที่กำลัง จะเข้ามาสู่ จุดที่เป็นมงคลมากๆคือวันที่เก้าเดือนเก้านี่ แต่ละราศีจะเจอกับอะไรบ้าง ราศีกันมาก่อนเลยใช่ไหมเห็นแล้ว โอ้ราศีกันมาสองคนเลยเออเราจำง่ายๆนะถ้าสมมติเรายัง ไม่ได้ถึงขนาดรู้ลัคนาราศีหรือราศีที่แท้จริงของเราซึ่งมันจะรู้จากเวลาเกิดแล้วก็รู้จากการคำนวณละเอียดตอนดูดวงส่วนตัวนะอันนั้นเขาเรียกลัคนาราศีหรือราศีที่แท้จริงเราก็เอาราศีแห่งพระอาทิตย์ คือถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆก็คือราศีตามเดือนเกิดตามวันวันเกิดของเราไปก่อนนะเนาะ เอออันนี้คือถือเป็นราศีที่ ที่เราจำง่ายๆแบบมีผล สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าอยากรู้ราศีที่แท้จริงค่อยไปตรวจดวงส่วนตัวได้ไหมเออ ไอ้คำว่าลัคนาราศีอันนี้พูดเกริ่นนะเพื่อรอให้พวกเราเข้ามาอ่ะมังกรเข้ามาละกันเข้ามาละอาจารย์เห็นแล้วนะมังกรกับกันใครที่ราศีอะไรก็บอกราศีตัวเองมาเนาะ อันคำว่าราศีเฉยๆเนี่ยเราก็อาจจะดูแค่วันที่เราเกิดใช่ไหม สมมติว่าพูดแบบเป็นหลักง่ายๆถ้าเราเกิดประมาณอ่าครึ่งเดือนหลัง ของเดือนไหน ไปสู่ต้นเดือนหน้าอีกเดือนนึงเงี้ย ก็เท่ากับว่าเป็นราศีไอ้ครึ่งเดือนหลังที่พูดนี่แหละ อย่างสมมติ ตอนนี้อาจารย์อยากจะ มุ่งเน้นว่าวันที่เก้าเดือนเก้าคือเก้ากันยายนเนี่ย จะเจอกับอะไรกันบ้างแต่ละราศีอ่ะสมมติว่าเราเกิดเก้ากันยายนนะสมมตินะ เราก็จำง่ายๆว่าอ๋อถ้าเกิดเก้ากันยายน มันก็อยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังของสิงหาคมใช่ไหม ไปจนถึงครึ่งเดือนแรกของกันยายนใช่ไหม ถ้าเป็นกรณีนั้นก็เท่ากับว่า เราตีเป็นว่าเราเกิดราศีสิงห์ไปก่อนนะถ้ายังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวแล้วก็ ยังไม่ได้รู้ลัคนาราศีที่แท้จริงก็เอาแค่ วันวันที่เราเกิดก่อนโอเคไหมอ่าดังนั้นใครราศีอะไรก็พิมพ์มา ตามตามวันที่เราเกิดก่อนตามวันที่ที่เราเกิดก่อน เออเดี๋ยว ทำตามกฎกติกาของทาง TikTok เขาก่อนนะ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะเราจะได้มาเริ่มกันธนู ธนูธนู สิงห์อ่ะหลายคนบอกเอาพอจะรู้ละอย่างยี่สิบห้ากันยายนที่พวกเราพิมพ์มาใช่ไหมถ้าอยู่ในช่วงอ่าครึ่งเดือนหลังของกันยายน แล้วก็ไปชุนประมาณไม่เกินครึ่งเดือนแรกของตุลาคมก็ต้องเป็นราศีกัน อาทิตย์ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมอ่า ปลายสิงหาก่อนต้นกันยาก็เป็นราศีสิงห์อ่าอันนี้คือวิธีการที่เราจะจะรู้ราศีแบบคร่าวๆนะคร่าวๆเขาเรียกเป็นราศีตามพระอาทิตย์เราไม่ต้องไปสับสนหรอกเอาเป็นว่าคร่าวๆตามวันเกิดกันแล้วกัน เอ้า กันมาสิงห์มามังกรมามีราศีไหนอีกไหม คือในวันที่ สำคัญมากๆของแต่ละปีเนี่ยนะพวกเรา มันก็จะมีไม่กี่วันหรอก เออ แต่วันที่เก้าเดือนเก้านี่ถือเป็นวันมงคลเนาะ ถือเป็นวันมงคลเนาะ อาจารย์ขอบอกดวง ของสิบสองราศีได้ไหม คือเก้าเดือนเก้าเนี่ยในขณะที่เราฟังกันสดๆก็เรื่องหนึ่งเนาะ แต่บางคนไม่ได้ฟังสดๆใช่ไหม ไม่ได้ฟังสดๆแต่มันใกล้มาถึงแล้ว <coughs> สมมติว่าวันนี้เราฟังกัน มันยังไม่ถึงเก้าเดือนเก้าใช่ไหมถูกต้องไหมวันนี้ที่เราฟังกันสดๆยังไม่ถึงเก้าเดือนเก้าแต่ถ้าเกิดว่า ใครที่มาเปิดฟังเก้าเดือนเก้า ได้รู้ดวงตัวเองก็ถือว่าเป็นโชคดี ใครที่ เลยเก้าเดือนเก้าไป ใช่ไหมเลยเก้าเดือนเก้าไป ดวงที่อาจารย์พูดนี้ก็ยังส่งผลอีกอย่างน้อยก็ประมาณเดือนหนึ่ง ดังนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเราอ่ะ ได้บันทึกเทปไว้ ให้เพื่อนเราได้มาฟังด้วยตัวเราได้มาฟังทวนด้วยได้ไหม อย่างยี่สิบสองเดือนเก้าอย่างที่อาจารย์พูดไงว่าอ่าหลังจากหลังจากกลางกันยาไปถึงต้นตุลาก็เป็นราศีกันทำนองนี้แต่ถ้าอยากรู้ลัคนาราศีหรือว่าราศีที่แท้จริงค่อยมาถามตอนที่ตรวจดวงชะตาส่วนตัวเนาะอันนี้อาจารย์จะขอเริ่มเลยได้ไหมเพราะว่าดูเหมือนกับไม่รู้เป็นไงจะพูดถึงเก้าเดือนเก้าราศีกันคือราศีที่ ที่เดือนเก้าเขา เขาเป็นประธานอยู่เนี่ยมีเยอะมาก <laughs> เออมีเยอะมาก ได้ไหมอาจารย์ขอเริ่มเลยได้ไหมพวกเราถ้าได้พิมพ์โอเคหน่อยเอาเอาเป็นว่าเพื่อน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 ๆเนาะ ขอกรกฎขออะไรเดี๋ยวอาจารย์จะพูดทุกราศีไม่ต้องห่วงจะพูดไล่เรียงจากมังกรไปถึงธนูเลยทุกราศีเลยอ่ะธนูพูดถึงธนูก็มากรกฎเนี่ยอาจารย์พูดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง อาจารย์ขอเริ่มเลยได้ไหมถ้าได้พิมพ์โอเคหน่อย คือในจังหวะวันมหามงคลของปีหนึ่งปีมีครั้งเดียวเก้าเดือนเก้าเนี่ย หนึ่งปีมีครั้งเดียวเนาะเก้าเดือนเก้าเนาะถูกต้องไหม อ่ามิถุนมา เวลาที่ราศีมิถุนเนี่ย เราอ่ะจะต้อง พิมพ์ว่ามิถุนนะ <laughs> มิถุนนะเออ เมื่อก่อนอาจารย์ก็ไม่รู้อ๋อพอครูบาอาจารย์สั่งสอนมาราศีมิถุนต้องพิมพ์อย่างนี้ ไม่ไม่เกี่ยวกับเมถุน <laughs> อ่ะกรกฎมาแล้วเมษมาแล้ว อ่าอ่ามิถุนนะถูกต้องพิมพ์ถูกแล้วมังกรมาแล้วส่วนมากจะจะอยู่แถวแถว อ่ามังกร เมษ มิถุนกรกฎ กัน อ่าตุลมาแล้วพิจิกมาแล้วจะเอาเอาให้ครบเลยได้ไหมธนูอาจารย์ก็เห็นแล้วขาดอะไรขาดกุมใช่ไหมมีไหมราศีกุมราศีมีนมีไหมราศีเมษมาแล้วเนาะ มีไหม แล้วก็ขาดขาดสิงห์ใช่ไหม ขาดสิงห์ใช่ไหม กุมมา <laughs> สิงห์อะสิงห์มาแล้ว <laughs> พฤษภมาแล้วโอ้ยินดีต้อนรับพฤษภเราไม่ได้เห็นพฤษภนานแล้ว อาจารย์ขอเริ่มเลยได้ไหมเดี๋ยวใครที่เข้ามาทีหลังเดี๋ยวอาจารย์จะอัดเทปไว้ให้พวกเราฟังเหมือนทุกครั้งโอเคไหมถ้าโอเคพิมพ์โอเคหน่อยพวกเรา โอเคพิมพ์โอเคหน่อย เออเป็นเป็นห่วงพวกเราไม่อยากรบกวนเวลานานก็คือ จะสรุปให้ทั้งหมดภายในสิบนาที ภายในสิบนาทีให้รู้เรื่องเลยโอเคนะเราเริ่มกันเลยนะใครมาทีหลังมามาดูเทปเหมือนเดิมโอเคไหมเราก็วนกลับมาดูนะอาจารย์จะลงเทปไม่ให้ จะลงเทปไม่ให้ ถ้าไม่ทัน ถ้าไม่ทันเวลาหนึ่งเทปสิบนาทีก็จะเป็นสองเทปสามเทปไปเรื่อยโอเคนะลุยเลยนะเราเราลุยไปเลยเราไม่รอละ โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอาจารย์จะดูว่า พวกเราพร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วเลยลุยเลยนะ วันที่เก้าเดือนเก้าเลยนะ ช่วงที่เป็นมหามงคลหนึ่งปีมีครั้งเดียวเนี่ย เราจะมาดูไล่เรียงตามราศีกันว่าแต่ละราศีเนี่ย จะต้องเจอกับอะไรที่ มันอาจจะดีบ้างอาจจะต้องระวังบ้างเนาะเริ่มจากราศีมังกรนะ มังกรนี่ เป็นราศีที่ มีโอกาสที่จะคว้าเงินก้อนแต่ปัญหาของมังกรคือ มันจะต้องเหนื่อยหนักพอสมควร มันจะต้องทำอะไรแบบ ฝืนใจทำหน่อย บางทีฝืนใจเยอะเลย กว่าจะได้เป็นเงินเป็นทองกว่าจะได้ความสำเร็จมาเลือดตาแทบกระเด็น ดังนั้นไม่เป็นไร ให้เรารู้ว่ามันจะมีตัวช่วยคือเราเหมือนกับจะมีคนที่ มีความสามารถพิเศษเก่งๆอ่ะคอยอยู่เคียงข้างก็ยังเป็นตัวช่วยที่ดีช่วงนี้นะ เวลาที่เราจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะท่านจะคอยช่วยเหลืออยู่แบบลับๆโดยที่เรารู้ตัวไม่รู้ตัวบ้าง ข้อดีของมังกรก็คือ เราอ่ะ จะมีโอกาสกันแล้วกันแต่ข้อเสียก็มีนะ ข้อเสียคือคนน่ะพร้อมจะหักหลังพร้อมจะโกงเราอยู่เสมอ เราก็ต้องระวังข้อนั้นแต่เดี๋ยวมีวิธีที่กันแล้วก็แก้ได้ราศีกุมราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่ จะว่าไปเนี่ยภาระหนักลำบากลำบาก ที่สำคัญคือพอได้เงินมาแล้วเนี่ย มันมีรอยรั่วทางการเงินที่ชัดเจนนะราศีกุม ราศีกุมมีรอยรั่วทางการเงินที่ชัดเจนคือหาล้านหมดล้าน มีรายจ่ายมารออยู่ก่อนแล้วคือ ยังไม่ทันได้เลยแค่รับรู้ว่าจะได้เนี่ยมาละ หนึ่งสองสามสี่คุณมีรายจ่ายอันนี้อันนี้อันนี้รออยู่คุ้ง ทำไมมันเหนื่อยล่วงหน้าเลยแต่โชคดีอย่างหนึ่งนะ ราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่ จะทำอะไรก็แล้วแต่ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วได้ผลดี ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวอย่างราศีกุมเนี่ย เวลาที่ ใจเสริมดวงชะตาเนี่ย หรือว่าราศีใดก็แล้วแต่นะอาจารย์จะเอาชื่อสกุลเนี่ยมาใส่ลงตรงนี้แล้วก็ลง ในยันพระศิวลีโคตรเศรษฐี ซึ่งจะทำให้มีกินมีใช้ไม่รู้จักหมดจากสิ้นทำได้ทุกราศีนะทำได้ทุกราศีเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดทำเก้าเดือนเก้าอ้าว ต่อมาราศีกุมที่ต้องระวังมากๆก็คือ เรื่องของ อารมณ์ความรักจะไปกระทบกระทั่งบางทีคุยกันเรื่องเงินทองที่มันติดขัดแล้วไปรู้สึกแหมงอนงอนกับคนรักก็ต้องระวังตรงนั้นกันแล้วกัน ราศีมีนอ่ะต่อมา ราศีมีน มีนเนี่ยนะเป็นราศีที่เก่งพอตัวเลยช่วงนี้ความสามารถดี นะแล้วก็ทำอะไรแบบติดสบายไปหน่อย ติดสบายคืออะไร บางทีอ่ะ เวลาทำอะไรมันไม่กล้าลำบากอาจารย์แนะนำนะราศีมีนนะโดยเฉพาะช่วงเก้าเดือนเก้าเนี่ยช่วงที่ เป็นวันมงคลเนี่ย ลุย อย่าย่อท้อ นะ อย่า ทำอะไรที่มันรู้สึกว่าไม่อยากออกแรงน้อยอันนี้เราคุยแค่ราศีนะจะปีไหนก็ส่งผลหมดเลยนะเราคุยว่าราศีนี้ที่เราพูดเนี่ยส่งผลทุกปีนะทุกปีนักษัตริย์นะชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงอะไรส่งผลหมดนะต่อมาราศีเมษ ราศีเมษนะ ดีอย่างเสียอย่างได้ไหมดีอย่างคือราศีเมษมีโอกาสที่จะพลิกผันได้เงินก้อน เงินจากอสังหาริมทรัพย์เงินจากที่ดินพวกนี้ก็มีโอกาสสูงข้อเสียคือมันมี คนที่ จ้องจะมาเอาเปรียบเราอยู่ ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะ ให้เราอ่ะ คอยหาตัวช่วย นะคนที่เป็น ลูกหลานเราช่วยได้ แล้วราศีเมษเนี่ยเป็นราศีหนึ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยเกื้อหนุนเวลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนนะ เวลาทำดวงนะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดู อย่างเงี้ยการการเสริมดวงด้วยยันพิชัยสงครามแล้วก็มีเหรียญยันนาคบาทให้พลิกดวงกับดวงเสริมชะตาบารมีแบบนี้ครบเครื่องเนี่ยก็สามารถทำได้อาจารย์น่ะใครอยากทำอาจารย์จะเอาชื่อสกุล ดวงนะมาผูกดวงหรือคำนวณลงไปแล้วก็ส่งไปทั้งกรอบทองแบบนี้ เพื่อหนุนดวงกับดวงแล้วจะทำให้เก้าเดือนเก้านะที่ทำได้ทุกวันแต่เก้าเดือนเก้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ถ้าใครอยากทำต่อมาราศีพฤษภ พฤษภดวงชะตาพลิกผันอยากได้อย่างหนึ่งอาจจะไม่ได้นะพฤษภแต่ไปได้อีกอย่างหนึ่งซึ่งอาจจะดีกว่าที่คาดหวังก็ได้เอาพวกเราเอาไหมบางทีเราหวังหวังแค่ห้าแต่ไปได้สิบ <laughs> คือหวังน้อยแต่ได้เยอะก็เป็นไปได้เพราะว่าพฤษภนั้นน่ะดวงชะตากำลังอยู่ในจังหวะพลิกผันแล้วก็มันจะมีความ ลูกฮึดลูกอึดลูกห้าวขึ้นมาอีกจังหวะเดิมเนี่ยพฤษภอาจจะรู้สึกลังเลใจลังเลใจแต่ช่วงนี้พฤษภเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่ามีแรงผลักดันบางทีก็มาจากคนรักบางทีก็มาจาก ความหวังที่จะได้เงินได้ทองแล้วก็มันพอมีแรงผลักดันเสร็จนะสิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังบุมบามก็พอแล้วค่อยๆคิดค่อยๆวิเคราะห์ เท่านั้นเองนะ มีมิถุนมิถุนมิถุนอยู่ไหม มิถุนนี่ดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนเต็มที่แล้วก็ เป็นช่วงที่ จะมีคนที่ คนที่บ้านคนที่ครอบครัว เขาเกื้อหนุนเรา เขาคอยที่จะ เป็นกำลังสำคัญอยู่เบื้องหลังกำลังใจดีงั้นเถอะถ้าอาจารย์พูดแบบบ้านๆนะพอคนกำลังใจดีผลคืออะไร เวลาที่ทำอะไรแล้วเนี่ยมันสมองแจ่มใสมันมีกำลังใจนั้นก็มันก็จะได้นะ แรงสนับสนุนจากคนทางบ้านเออถ้าเป็นกรกฎ ก็จะเป็นช่วงที่ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เอ่อเขาเรียกว่า ต้องลุ้นต้องเก่งกับสิ่งที่คนเขาสัญญาไว้ ว่าจะทำให้เรากรกฎนะ มีลุ้นนะกับสิ่งที่คนเน่ยเขาสัญญาจะทำให้เรา แล้วที่สำคัญเนี่ยให้เข้ากลุ่มเพื่อนหรือเกาะกลุ่มเพื่อนเข้าไว้ ถามว่ากรกฎจะต้องระวังอะไร เรื่องหนี้สินเก่า เรื่องปัญหาเก่าที่มันคาราคาซังก็ ยังเคลียร์ไม่ลง ยังจะต้อง ตามไปชดใช้ตามไปแก้ไข ถ้าพูดแบบ ในปัจจุบันชาติ อาจจะเป็นหนี้สินอาจจะเป็นเรื่องภาระทางด้านการเงินความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ที่ยังตัดไม่ขาด ขว้างงูยังไม่พ้นคอแต่ถ้าพูดในแง่ของภพชาตินะที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นช่วงที่เจ้ากรรมนายเวรเขาตามมาทวงถามหน่อยว่าเออเราได้ ทำอะไรไว้เดี๋ยวจะขอเอาคืนหน่อยนึงแต่ไม่ต้องห่วงนะเวลาที่เป็นลักษณะแบบนี้การเสริมดวงด้วยยันนะที่เรียกว่ายันพิชัยสงครามนะ จะทำให้เราเนี่ยรอดพ้นจากบ่วงกรรมหรือว่าจากสิ่งที่เป็นพันธนาการผูกพันที่เป็นปัญหา เดี๋ยวใครอยากทำอาจารย์จะทำให้เก้าเดือนเก้านะทำได้ทุกวันแต่เก้าเดือนเก้าทำยันนี้ดีที่สุด ราศีสิงห์ ข้อดีข้อหนึ่งของราศีสิงห์นะ คนที่พูดอะไรกับเราแล้วจะตกปากรับคำแล้วก็จะทำตามนั้นจริง ข้อเสียคือรายจ่ายเยอะ <laughs> เช่น ถ้าราศีสิงห์เนี่ยอยากจะกู้มีโอกาสกู้ได้สูงอยากจะขอความช่วยเหลือจากคนเป็นเรื่องตัวเงินก็มีโอกาสได้เงินสูง แต่ว่าข้อเสียคือรายจ่ายมันเยอะจนเหมือนกับว่าพอได้มาแล้วก็เหมือนไม่ได้อะคือได้มาแค่เขาเรียกอะไร ผ่านมือไปแล้วก็ผ่านออกไปเลยอ้าวมือเราแค่รับไว้แป๊บเดียวอะไรเงี้ยราศีสิงห์เป็นอย่างนั้นนะแต่ข้อดีก็คือก็มีให้จ่ายอ่ะอาจจะฝืนใจจ่ายหน่อยก็ยังมีให้จ่ายราศีกัน เป็นราศีที่ระวังคนหลอกคนโกง ถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นให้ปรึกษาทางบ้านจะมีจะเป็นตัวช่วยที่ดี ราศีตุลนะ ได้เงินแบบทีละนิดทีละหน่อยขยักขย่อนไม่ค่อยสะใจ นะแล้วก็ เหมือนเหมือนหลายๆคนเลยคือรายจ่ายมารออยู่เยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ดวงได้ส่วนราศีพิจิกเนี่ยนะได้เงินง่ายได้เงินสบายแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเกื้อหนุนช่วยเหลือดี นะเป็นช่วงที่ ระวังการพลิกผันเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยๆอยู่แล้วเดี๋ยวก็ไม่ช่วยบ้างอะไรบ้างต้องพึ่งพาตัวเองเสมอส่วนราศีธนูนะเขาเรียกลอยลำมาก็คือเวลาทำอะไรแล้วมันดูเหมือนมันง่ายดายมันสะดวกไปหมดนะ ก็ จะเป็นภาระเรื่องของทางบ้านต้องไป support ทางบ้านซะเยอะนี่คือสำหรับราศีธนู สิบสองราศีเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันไป เอาเป็นว่าเก้าเดือนเก้าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญถ้าเกิดดวงเราอ่ะดีเราก็เสริมโดยการที่เราอ่ะใช้ยันพิชัยสงครามเสริมดวงเข้าไปแก้ปัญหาก็ใช้ยันพิชัยสงครามเสริมดวง ส่วนใครที่มองว่าอยากจะ ให้ดวงทางด้านการเงินดีสุดๆเลยเดี๋ยวเรื่องอื่นค่อยว่ากันก็ส่งชื่อสกุลมาทำยันพระศิวลีเพื่อเสริมมหาโภคทรัพย์สูงสุดทั้งสองยันเนี่ยเราจะทำอันใดอันหนึ่งหรือทั้งคู่ก็ย่อมได้อันนี้คือสิ่งที่ทำให้ ฤกษ์ดี เสริมให้ดวงเราดีนะในจังหวะที่ดีที่สุดโดยการ จองทีละบุคคลนะอาจารย์จะทำให้เฉพาะบุคคลก็ขอให้เก้าเดือนเก้าเป็นโอกาสทองของเรา ใครที่อยากทำ ใครที่อยากเจาะลึกดวงชะตาก็ค่อยมาแจ้งหลังใหม่อย่างนี้ก็ได้อาจารย์ก็จะคอยดูแลให้นะ เอาตอนนี้ใครที่เกิดราศีอะไรแล้วอยากจะ สอบถาม นะพอมีเวลา ถามได้นะบอกราศีแล้วก็ถามสิ่งที่ตัวเอง อยากรู้ เพราะอาจารย์รู้ว่าบางที พวกเราไม่ได้มีเวลาไม่มีโอกาสมาตรวจดวงชะตาส่วนตัวนะแค่ราศีที่แท้จริงหรือลัคนาราศียังไม่รู้เลยแต่ตอนนี้เราเอาแค่ราศีของอะไรนะของวันเกิดไปก่อนแล้วก็สิ่งที่เราอยากรู้พอมีเวลาอยู่กับพวกเราสักครู่หนึ่ง อ่าพอเราเขียนราศีแล้วเราเราถามมาด้วยเออก็คือเราพิมพ์ราศีเรากับคำถามที่อยากรู้มาด้วย เพราะว่าโอกาสของเรามันรอคอยอยู่ อ่าราศีเมษลัคนามีนอ่าทราบแล้วแต่ทีนี้เราอยากรู้เรื่องอะไรก็ให้ถามมาด้วยเออเพราะว่าในหนึ่งราศีอ่ะมันมีเรื่องให้ดูให้วิเคราะห์ อ่า มังกรเรื่องการเงินใช่ไหม อย่างที่อาจารย์เกริ่นไปตอนแรกก็คือว่า มังกรเนี่ยเวลาจะหาเงินหาทองมันมันต้องออกแรงเยอะแต่ถ้าเกิด สิ่งที่ชดเชยกันไปก็คือ มันก็ได้คุ้มค่ามันจะได้เงินเงินเป็นก้อนถ้าเราถ้าเราเหมือนกับว่า ออกแรง มากถึงถึงขั้นนะนะ แล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราจะมีอะไรที่มันรู้สึกติดขัดเนี่ยมันมีเพื่อนที่คอยช่วยเหลืออยู่ ช่วงนี้คนที่รู้สึก อะไรนะหมั่นไส้หมั่นไส้เราทำงานดี <laughs> ก็ต้องระวังระวังเยอะหลายเรื่องเดี๋ยวค่อยมาเสริมดวงกันถ้าอยากเสริมกรกฎความรักใช่ไหม ความรักกรกฎนี่ ต้องระวัง จะได้ห่างกับคนรัก จะห่างแบบชั่วคราวหรือถาวรก็ไม่รู้ บางทีนะไอ้สิ่งที่ตกลงกันไว้นะกรกฎ คนรักเราทำได้บ้างไม่ได้บ้าง มันก็อาจจะงอนกันได้ในช่วงนี้ ธนูโดนโกงจะได้เงินคืนไหมอ่า ธนูนะช่วงนี้ถ้าเกิดว่า เรา มองจากดวงจริงๆแล้วอ่ะ เงินน่ะ มันจะถูก รั่วไหลออกไป แต่ว่าถ้าเรามีตัวช่วยที่ดีเช่น มีคนที่ เขา มี power อาจจะช่วยเราได้ลักษณะอย่างนี้ก็เลือกได้สองอย่างคือถ้าอยากจะเสริมดวง ให้แจ้งอาจารย์บอกว่าทำยันพระศิวลีเรียกทรัพย์อย่างนี้ก็ได้เป็นศิวลีโคตรเศรษฐีก็จะเรียกเงินเข้ามา อ่ะ มิถุน การเงิน สถานที่อยู่ เอาสักเรื่องหนึ่งก่อนเนาะเอาการเงินเนาะ มิถุนการเงินนี่เหมือนกับถูกลอยแพนะให้ต้อง เผชิญ ปัญหาอยู่คนเดียว ถ้าเกิดมองนะ มันจะต้องอาศัยแบบหนึ่งสมองสองมือล้วนๆเลยอ่ะอาจารย์ที่กวาดตามองของมิถุนนะพยายามมองหาตัวช่วย <laughs> ว่าจะมี อะไรเป็นตัวช่วยปรากฏหาไม่เจอเลยเอางี้นะสิ่งที่จะยกดวงเรื่องการเงินเราได้ช่วยเหลือตัวเองก็ต้องก็ต้องใช้ดวงเนี่ยดวงของเรามาลงในยันพระศิวลีแบบนี้แล้วอาจารย์ทำส่งไปให้ ราศีกันการเงินส่วนมากจะถามการเงินกันเนาะ ราศีกัน ราศีกันมีดวงถูกหักหลัง อันดับแรกเราไม่ไว้ใจใครได้ไหมถ้าอย่างเงี้ย มันถึงจะปลอดภัยขึ้นมาก่อนอันดับแรกคือไม่ไว้ใจใครก่อน แล้วก็โชคดีนะราศีกันนะเป็นช่วงที่ ถ้าพอจะ หาคนที่มา support ในฐานะเพื่อนพี่น้องคนรักก็ยังพอมี ยังพอที่จะ แก้ไขสถานการณ์ได้ เออ มีใครอีก หมดหรือยัง หมดหรือยังเอ่ย เดี๋ยวอาจารย์อยู่อีกสักพักหนึ่ง พฤษภการงานใช่ไหม ราศีพฤษภเป็นราศีที่ต้องระวังการพลิกผันจู่ๆผู้ใหญ่ รักก็ อาจจะ ชังขึ้นมา <laughs> อาจจะจู่ๆเอ๊ะทำไม ทั้งผู้ใหญ่ทั้งลูกค้าเนี่ยก็มีสถานะเดียวกันนะถ้าเราใครเป็นเจ้าของกิจการก็ลูกค้าใครเป็นคนทำงานประจำผู้ใหญ่จู่ๆผู้ใหญ่เขาก็ ไม่พอใจเราขึ้นมาเราต้องระวังเราต้องขยันให้มากถึงจะดี อาจารย์ไม่ ไม่เห็นหนู เออเห็นแล้วแต่ไม่เห็นคำตอบ <laughs> แทนที่จะพิมพ์คำตอบมาเลย คำถามมาเลย ธนูความรักเอาเอาสักเรื่องนึงก่อนนะ ถ้า หนึ่งเรื่องอาจารย์เอาเอาเรื่องที่พิมพ์ใกล้สุดคือความรัก ธนูความรักชิวๆนะแต่ว่าเหงา มันเป็นช่วงที่มีก็เหมือนไม่มี มีความรักก็ เหมือนกับ เราเองอ่ะเอาเข้าจริงเราก็ไม่ได้อินมากหรอกเพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วธนูช่วงนี้ ถ้าเทียบนะ การอยู่คนเดียวอาจจะมีความสุขมากกว่าถ้าอาจารย์แนะนำนะอย่างน้อยสักสองเดือนเนี่ยเป็นโสดไปก่อนหรือมีก็ไม่ต้องไปอินมาก นะสักสองเดือนจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น อ่ะพอมีเวลาอีกสักหน่อยไหมอ่ะสักหน่อยนึง พิมพ์ราศีแล้วก็ คำถามมา มิถุนความรักเนาะ ใครเกิดมิถุนแล้วก็ฟังเรื่องความรักไปด้วยได้เนาะ มิถุนความรัก ช่วงนี้ <laughs> อันนี้ดูตามดวงนะ คนรักเราบางที บางทีค่อนข้างที่จะ เฉยๆชาๆใช้คำว่าไร้อารมณ์นะ <laughs> คนรักเราอาจจะรู้สึกว่า ไม่ค่อยจะหวานกับเราเท่าไหร่ถ้าหนักกว่าไม่ค่อยหวานเนี่ยก็คือ ไร้อารมณ์เลยไม่ไม่ค่อยสนใจเลยตรงนี้ ไม่เป็นไรพวกพวกนี้ใช้ใช้การกระตุ้นด้วยวัตถุมงคลที่เสริมเรื่องของพลังเสน่ห์ได้ คืออาจารย์ต้องขอโทษด้วยนะพอในขณะที่อาจารย์ตอบแล้วพอตอบเสร็จใครที่ขึ้นมาตรงนั้นอาจารย์ก็ต้องอ่านต่อ มังกรความรัก ค่อนข้างเครียด <laughs> มังกรจ๋า เวลาเครียดเรื่องการเงินเดี๋ยวไปลงเรื่องความรักนะ มันทำให้เราอ่ะ เหมือนกับว่าเอาปัญหาของเรื่องหนึ่งไปเป็นปัญหาอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าการเงินดีความรักก็ดีอาจารย์พูดคำเดียวเลย นะไปแก้เรื่องการเงินให้ได้ก่อนเดี๋ยวใครอยากแก้ใช้ยันพระศิวลี แบบนี้นะแจ้งชื่อสกุลอาจารย์อาจารย์จะทำให้ทุกวันแต่อาจารย์รอบนี้อาจารย์อยากจะทำเก้าเดือนเก้า อังคารกันอ่ะไม่ต้องบอกวันก็ได้ ราศีกันเนาะ อ่ะแต่ไม่ได้บอกคำถาม <laughs> ก็เลยไม่ได้ดู กันจะโดนที่โดนโกงจะได้คืนไหมอ่ากันที่โดนโกงจะได้คืนไหม มันมีดวงของการผิดคำพูดโดยตรงที่โดนโกงในระยะสั้นๆนี้ยังไม่ได้แต่ถ้าอยากได้บางส่วนเดี๋ยวค่อยบอกอาจารย์ใช้ยันพระศิวลีเพื่อเพื่อดึงดูดเงินเข้ามา ย้ำทีนะกันซื่อๆโดยดวงแล้วไม่ได้แต่ถ้าอยากได้ค่อยใช้ยันพระศิวลี เพราะยันพระศิวลีเนี่ยจะเรียกทรัพย์รับโชคทำให้เงินที่รั่วไหลอ่ะมันหยุดแล้วเงินที่เราเสียไปได้คืนมาแล้วเงินที่เราหาก็หาง่ายอาจารย์จะทำให้เป็นรายบุคคลนะจะเอาชื่อสกุลมาลงในในยันแล้วก็ปลุกเสกให้เก้าเดือนเก้านะ คือใครอยากรีบบอก อยากทำวันนี้เลยก็ได้แต่อาจารย์แนะนำว่าถ้ารอได้รอเก้าเดือนเก้าก็คือจองมาวันนี้ได้เลยนะจองมาวันนี้ได้เลยแล้วก็อาจารย์จะค่อยๆทำให้ทีละคน พิจิกคู่ค่ะอาจารย์คิดว่าหมายถึงความรักเนาะ พิจิกคู่อะ ช่วงนี้ความรักของเราดีนะ มีคู่ที่คอยเอาหัวใจคอยให้กำลังใจดีแต่ถ้าเรายังไม่เจอก็แสดงว่าดวงยังไม่เปิด ดวงยังไม่เปิดเนี่ยเราก็เปิดดวงเองเลย คือพิจิกอ่ะจะต้องจะต้องคู่ดี จะต้องมีความรักดีแต่ถ้ายังไม่ดีอ่ะแสดงว่าดวงไม่เปิดให้เราอ่ะแจ้งอาจารย์บอกทำยันพิชัยสงครามแล้วก็ได้ได้เหรียญนาคบาทเพื่อแก้ดวงกลับดวงแบบนี้คือมันมีสองอย่างถ้าอยากเน้นแก้ดวงกลับดวงให้ทำยันพิชัยสงครามถ้าเน้นเอาเงินเยอะๆ ทำยันพระศิวลีทำได้สองอย่าง นั่งยังไม่เจออ่ะยังไม่เจอก็แสดงว่าเจอโอกาสที่ ที่เราจะจะต้องต้องสรุปเรื่องความรักตอนนี้แล้วอาจจะมีคนที่เข้ามา ถ้าเกิดติดต่อก็ไปที่โปรไฟล์กดไปที่ข้างล่างโปรไฟล์นะเขาจะมีให้ติดต่อกดตรงนี้อ่ะ อัตราบูชาก็จะมี สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้าอะไร แล้วแต่ประเภทของยัน อ่ะอาจารย์อยู่กับพวกเราอีกสักพักหนึ่ง พิมพ์ราศีกับพิมพ์วันเกิดนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งอาจารย์จะไปละ คือเวลาที่คนรู้สึกว่ายังไม่มีความรักบุญไม่มีเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องรอจังหวะเวลา ถ้าเกิดว่าจังหวะเวลายังไม่ได้เนี่ยมันจะยังไม่ลงตัวแต่ถ้าเราพยายามจะแบบเอ่อเหมือนกับว่า ไปฝืนดวงมากเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะอ่าถ้าคำแนะนำของอาจารย์คือ รอจังหวะที่เหมาะสมจะดีที่สุด อ้าว ราศีกันความรัก ราศีกันความรัก พูดถึงความรักราศีกันนะ เวลามีความรักแล้วเนี่ยคนที่เขาบอกว่ารักอาจจะพูดจริงบ้างไม่จริงบ้าง คนที่มีแฟนอยู่แล้วก็ต้องต้องระวังคนที่ยังไม่มีแฟนเป็นโสดในราศีกันใช่ไหมก็ต้องฟังหูไว้หูอาจารย์พูดแค่นั้นเอง เมษ อ่าไม่มีคำถามอาจารย์ดูไม่ได้ มันมีหลายเรื่องอังคาร อ่า อังคารเจ็ดกรกฎาคมการเงินมันก็มิถุนนั่นแหละอ่ามิถุนการเงิน มิถุนการเงินก็เป็นช่วงที่ อ่า ต้องพึ่งพาตนเองเยอะอ่าแล้วก็ อาจจะมี ทางบ้านหรือเพื่อนเป็นตัวช่วยที่ดีได้ เมษสุขภาพ สุขภาพของเมษ เรื่องของอาการวูบ <laughs> เป็นลมมีโอกาสนิดๆหน่อยๆ ไม่ถึงกับเยอะ พวกนี้ ดวงของเมษอาจจะรุ่มร้อนรุ่มร้อนตามลักษณะดวงช่วงนี้รุ่มร้อนเป็นพิเศษให้ พลิกดวงกลับดวง